ดพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องที่สีท้ายรูปแล้วพี่น้องเด้อหลานสิได้ออกมาอีกช่วงหนึ่งอยู่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจังทายอีกรอบนั่นก็ได้ค่ะพี่น้อง
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องด้านหน้าเวทีมอบให้ลูกสาวลาน้องอาอายสกุณาพรนะครับขอบคุณความมาความแพงพี่น้องกันแล้วกันนะครับของพุ่นของฝากของตอนทางพีถือไว้ซะก่อนเด้อ <laughs> ให้หล่าถ่ายรูปน้ำเพลินซะก่อนนะครับ กับ
สุดรอพนักข่อยใส่สินปานนี้ยังมาข่อยชุดรออยู่
ยายสากลายเป็นกำนันแพ้แล้วบาดนี้
อืมข่อยนี่ละกำนันแพ้มือนี่เราบ่แม่ดอก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยก็จิหอมแก้มข่อยจกแดกมาดมซะแม่
เอาพี่น้องครับบัดนี้พบกับโชว์นะครับเต็มรูปแบบของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันแล้วกันนะครับ เอาอีหลาบ่ทันได้เว้าติอุ้ยว่ามันสิบ่รักษาสิทธิ์เจ้าของ เอาสาเอาพันหนัก
มึงเดี๋ยวเราข่อยจะลบไปขายซุ่มหมอลำอยู่ข้างล่างบัดนี้
<laughs>
ค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงที่ให้อีหลากับครอบครัวเสียงวิหกเด้อจ้า
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงพี่น้องหน่อย
ขอเสียงพี่น้องด้านหน้าเวทีแน่จ้า
ว่าท่านดังไปไหนได้เด่น
บ่ท่านดังเด้อจ้ะ ขอเสียงพี่น้องด้านหน้าเวทีแน่จ้า
ขอบคุณครับเอาน้องโดนมาดิทักทายพี่น้องนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมดนธนดลสวัสดีพี่น้องครับผมแล้วก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ของน้องนะครับที่มอบให้นะครับผมจังไดกะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องน้ำเนเด้อครับผม
ครับ ครับขอบคุณได้หลายนะครับขอบคุณความหักความแพงพี่น้องด้านหน้าเวทีเอาจังพ่อกับอีหลากับบักลาน้อยนี่อีกในช่วงคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบนะครับช่วงนี้นะครับขอส่งความสุขพี่น้องเข้ากับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงวิหกนกพง